เขมรมีหนาว พลโทอดุล บุญธรรมเจริญ นั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม สวัสดีครับ พี่น้องคนไทยที่รัก วันนี้แอดมีข่าวการเมืองมาฝากพี่น้องทุกคน ฝากติดตาม กดใจ แชร์ไปให้พี่น้องได้รู้ทั่วกันครับ เป็นที่รู้กันดีว่าที่จังหวัดสุรินทร์ถูกทหารเขมรยึดไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้ว แถมยังวางทุ่นบูมเต็มไปหมด ทำให้ฐานไทยเรายังเข้ายึดคืนไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจและเป็นความหวังใหม่ก็คือ การมาของบิ๊กดุล พลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมคนใหม่นี่แหละครับ บิ๊กดุลคือนักรบปราสาทตาควายตัวจริง ท่านรู้จักพื้นที่ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นแนวรบปราสาทต่างๆ หรือเขาพระวิหาร เพราะเคยเป็นคนวางแผนและรบในสมรภูมิเหล่านั้นมาด้วยตัวเอง การที่ท่านมานั่งในตำแหน่งสำคัญนี้ทำให้หลายคนมองว่า ชายแดนเขมรอาจมีหนาว และอาจมีส่วนสำคัญในการช่วยบัญชาการรบ หรือวางแผนยึดพื้นที่คืนได้ไม่น้อย ฝั่งไทยเราเองก็เตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์พร้อมเสมอ หากสถานการณ์เอื้ออำนวย ก็พร้อมจะยึดปราสาทตาควาคืน ส่วนฝั่งเขมรก็มีการเตรียมพร้อมเช่นกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตาม นโยบายของนายกอนุทินนั้นชัดเจนครับ ว่ายึดแนวทางสันติภาพ แต่จะไม่ยอมให้เสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียว และจะทำหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ไม่ใช่นายกของเขมร การมีบิ๊กดุลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านชายแดน และเป็นทหารสายนักรบมาช่วยงานในกระทรวงกลาโหม ก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำถึงความตั้งใจของรัฐบาลที่จะรักษาอธิปไตย และปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างถึงที่สุด เราต้องมาจับตาดูกันต่อไปว่า ภายใต้การนำของนายกอนุทิน และการทำงานของบิ๊กเล็กกับบิ๊กดุล สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน เราคอยดูและให้กำลังใจพี่น้องชายแดน และทหารตำรวจทุกเหล่าทัพกันครับ